ครับผมมีหนึ่งดอกหนึ่งจุดมารีวิวนะครับผม ดูสถิติตัวทั้งหมดนะครับ ลบมา สามพันห้าร้อย ครับ ชนะ สองพันเอ็ดร้อย แพ้มา หนึ่งพันสามร้อย นะครับผม อัตราชนะ หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ kill สามหมื่นสามพัน ครับผม death สองหมื่นสี่พัน ดีทุกอย่างครับ kill death ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ headshot เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ครับ headshot ดีมาก หนีลบ สี่ร้อยเจ็ดสิบ ครับ มี point เหลือในตัวอยู่ สี่หมื่น ครับ ตัวนี้ยังไม่ยืนยันอีเมลนะครับ ที่สำคัญเลยไม่ยืนยันอีเมลครับผม นี่ครับ ปืน อัคทองสามวันไม่เปิด นี่สามวันแปดวัน ฟาร์มาจีสองเจ็ดวันไม่เปิด อัคแดงสามสิบวันไม่เปิด ฟาร์มาเออัค gsl เจ็ดวันยังไม่เปิด อัคคิดพีก็ศูนย์ เอ็ม พี เจ็ดนะครับ นี่ นี่ครับ snipe นะครับผม ดากูนอฟ บาเลตนะครับ snipe มีบาเลตนะครับผม snipe บาเลตส่วนซองนี่ซองเงินนะครับผม ใครที่ชอบตัวใครอยากปั้นตัวใหม่ๆเทพๆนะครับ อยากปั้นตัวที่ครบๆนะครับ ต้องตัวนี้เลยยังไม่ยืนยันอีเมลด้วย ส่วนพกนะครับ มีซองเงินนะครับ item rare เหมือนบาเลตครับผม ส่วนพกนะครับผม โม่พกก๊อกนะครับผม โม่ก๊อกครบหมดนะครับ ตัวละครครับ หน้ากากนี่สามวันสามวันสี่วันสองวันสามวันเจ็ดวันสองวันยังไม่เปิดทั้งนั้นนะครับ ยังไม่มีหน้ากากเปิด item ยี่สิบเก้าวันหนึ่งชิ้นสองชิ้นหนึ่งชิ้นห้าชิ้นหกชิ้นหนึ่ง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 ชิ้นเก้าชิ้นครับ มาดูฉายาครับผม ฉายานี่เกือบครบหมดนะครับผม เพิ่งผ่านสามเพชรทองมาเกือบครบครับลั่นคุมเกือบครบวิ่งเกือบครบ snipe เกือบครบพกเกือบครบ ลั่นเกือบครบระเบิดเกือบครบครับ อันนี้ครับซองแค่นี้ครับ ตัวนี้ไม่ยืนยันอีเมลครับ ไปใส่เมลของตัวเองได้หมดทุกอย่างครับผม